ทุกอย่างเริ่มต้นจากอีเมลที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติทั่วไปในฐานะพนักงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัทเกมขนาดใหญ่ฉันมักได้รับข้อความจากแผนกต่างๆ อยู่เสมออีเมลนี้ดูเหมือนเป็นประกาศทั่วไปจากฝ่ายบริหารเกี่ยวกับสวัสดิการใหม่ที่ต้องให้ฉันตรวจสอบ อีเมลดูเป็นทางการมีลายเซ็นของผู้จัดการและโลโก้ของบริษัทและแนบไฟล์ให้ฉันตรวจสอบและยืนยันทุกอย่างดูน่าเชื่อถือฉันจึงดาวน์โหลดไฟล์โดยไม่คิดมาก การดาวน์โหลดเพียงครั้งเดียวนั้นกลายเป็นความผิดพลาดร้ายแรงโดยไม่รู้ตัว ฉันได้ยกคอมพิวเตอร์ของฉันให้กับแฮกเกอร์ไปแล้ว พวกเขาได้ข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ของฉันเช่นรายละเอียดการเข้าสู่ระบบเพื่อเจาะระบบภายในของเราและเข้าถึงข้อมูลพนักงานที่เป็นความลับเช่นอีเมลหมายเลขโทรศัพท์เงินเดือนและสถานที่ทำงาน ยิ่งน่าตกใจไปกว่านั้นคือพวกเขาสามารถขโมยกำหนดการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทซึ่งควรจะเป็นความลับสูงสุดบริษัทได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อควบคุมเหตุการณ์แต่ในตอนนั้นความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว ผู้บริหารตัดสินใจไม่แจ้งพนักงานที่ได้รับผลกระทบทันทีเพราะคิดว่าข้อมูลที่รั่วไหลไม่ร้ายแรงมากนัก อย่างไรก็ตามเมื่อกลุ่มนักวิจัยด้านความปลอดภัยได้ตรวจสอบเหตุการณ์ในภายหลัง พวกเขาพบว่าข้อมูลที่ถูกละเมิดมีจำนวนมากกว่าที่คิด สิ่งนี้ทำให้เกิดความกังวลอย่างมากว่าเราปฏิบัติตามข้อกำหนดในการแจ้งพนักงานเมื่อข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเขาถูกละเมิดหรือไม่ประสบการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนเสียงปลุกครั้งใหญ่สำหรับฉันเตือนให้รู้ว่าแม้แต่ข้อความที่ดูธรรมดาก็อาจนำไปสู่เหตุการณ์ร้ายแรงด้านความปลอดภัยได้ เพื่อช่วยให้คุณไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกันนี้คือคำแนะนำของฉัน ตรวจสอบความถูกต้องของข้อความที่ขอให้คุณยืนยันหรือให้ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนทุกครั้งหากคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องให้ติดต่อแผนกหรือบุคคลนั้นโดยตรงก่อนดำเนินการใดๆ เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นตอน สอง เอฟ เอ บนบัญชีที่เกี่ยวข้องกับงานทั้งหมดสิ่งนี้จะเพิ่มชั้นความปลอดภัยสำคัญแม้ข้อมูลเข้าสู่ระบบของคุณจะถูกขโมยก็ตาม อัปเดตความรู้เกี่ยวกับเทคนิคฟิชชิ่งใหม่ๆ โดยเข้าร่วมการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยไซเบอร์อย่างสม่ำเสมอความตระหนักรู้คือการป้องกันที่ดีที่สุดของคุณ หากคุณสงสัยว่าคุณตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีแบบฟิชชิ่งให้รายงานแผนกไอทีทันทีการดำเนินการอย่างรวดเร็วสามารถช่วยควบคุมเหตุการณ์และปกป้องข้อมูลของบริษัทได้